นี่ไงเศรษฐีตัวจริง พระเอกช่องดังมีที่ดิน 4 ภาค เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคน น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี หนุ่มคนนี้เป็นดารานักแสดงที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจสาวๆทั้งประเทศเลยทีเดียว พระเอกหนุ่มคนดังมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายหลายต่อหลายเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นพระเอกดาวรุ่งของช่อง7เลยก็ว่าได้สำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อ ที่ตอนนี้มีละครเข้ามาไม่ขาด เรียกได้ว่าแฟนคลับเห็นหน้ากันแทบทุกวัน ไม่ปล่อยให้คิดถึงนาน นอกจากละครยังมีโฆษณาอีเวนต์เข้ามามากมาย โดยเมื่อวานที่ผ่านมาเจ้าตัวนั้นได้ไปออกงานนิทรรศการศิลปะดิจิทัล สิริศิลปิน Meta Art for Life เพื่อศูนย์การแพทย์พระมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ณ ไอคอนสยาม และได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอัปเดตชีวิตส่วนตัว หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าหนุ่มเข้มหัสวีร์นั้นเป็นเจ้าของที่ดินกว่า 100 ไร่ โดยหนุ่มเข้มได้เผยว่าจริงๆ อยากจะมีที่ดินทั้ง 4 ภาคเลย สำหรับสาวๆ ที่ดินผมเยอะ ถ้าเกิดว่าป่วยเป็นแฟนกันแล้วอยากขายก็ขายได้เลย อยากได้อะไรก็ขายที่ดินเอา